สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้หนึ่งตัวมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ชมกันนะครับ เป็น อันนี้น่าจะเป็นยี่สบตัวเล็กครับดูปากครับ ครับ พอได้ต้มพอได้แกงอยู่ครับ สวยๆครับพี่น้อง ตัวแรกครับประมาณ บ่าย 2ได้ครับ ตัวแรกหลังจากสงกรานต์นะครับพี่น้อง <laughs> ก็คงจะพอได้ต้มได้ลาบอยู่ครับพี่น้อง นะครับ จะปิดโชว์ตัวหน่อย นะครับพี่น้อง ดูชมไปเรื่อยๆต่อไปครับ แต่กลับเข้ามาสรุปดูอีกทีนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ครับ ความหมาน มีตัวเดียวก็สิได้ตัวเดียวแหละครับเราพี่น้องเนาะโอ้ย คนหมานตัวเดียวเนาะ ได้ตัวเดียวแหละคือพอได้เมื่อบ้านพอได้ลาบอยู่ พอได้ต้มอยู่ <laughs> ก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆนานๆทีครับค่อยดูครับ ไม่ได้มีบ่อยนักครับนี่ก็เป็นตัวแรกหลังสงกรานต์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกันได้ครับ สวัสดีครับ